สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ของปีแล้วนะครับ เป็น อี พี ที่สองที่เรามาพยากรณ์ในคลิปนี้กัน คลิปแรกเราพยากรณ์ไปแล้วเรื่องของดาวย้าย ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ เพราะเราจำเป็นต้องฟังมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆที่เราควรจะรู้ในแต่ละเดือน วงเล็บใหม่ๆนะครับ เราจะได้อัปเดตเนาะ แต่คลิปนี้เป็นการ อัปเดตเรื่องราว ห้า เรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์เราที่มีคำถามมากที่สุดที่คนอยากรู้มากที่สุดก็คือการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามังกรทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนา ใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีกุมภพกระดุมพระ เหมือนเดิม อยู่จนถึงพฤษภาคมปีหน้าอีกประมาณครึ่งปีครับ ดาวเสาร์ตนุกระดุมพระ ตนุกระดุมพระต้องจำไว้ว่าดาวเสาร์เป็น มันคล้ายๆพินทุบาทอะดาวเสาร์อยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนพินทุบาททุกที่จำไว้เลย เพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์และเป็นดาวบาปประเคราะห์อย่าเพิ่งตกใจมันอาจจะร้ายแค่ดาวประจำตัวแต่ดาวอื่นไม่ได้ไม่ได้ร้ายไม่ได้ร้ายด้วยนะดาวประจำตัวเนี่ยหมายถึงอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่ที่มันดูเหมือนจะร้ายเนี่ยเพราะมันเป็นดาวบาปประเคราะห์และเป็นดาวโทษทุกข์อันเนี้ยผมอยากจะเน้นย้ำทุกอย่างว่าให้พวกคุณเนี่ยรู้ไว้และอุเบกขา ปล่อยวางครับอย่าอะไรมากคลิปที่แล้วผมพูดไปแล้วว่าการที่มีดาวเสาร์ไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายกาจหรือไม่ดีอะไรยังไงแต่แค่ว่าโอเคเมื่อเราเลือกเกิดไม่ได้เราเป็นดาวเสาร์มันก็ต้องเป็นดาวเสาร์เข้าใจไหมครับเราจะบอกว่าเราเกิดดาวเสาร์แล้วเป็นราหูมันก็คงไม่ใช่เนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้เอาไว้ว่าโอเคเสาร์ก็คือเสาร์ให้เราอะ รู้จุดแข็งและจุดอ่อนของดาวเสาร์แล้วเราจะโชคดีกว่าชาวบ้านเพราะอะไรครับข้อดีของดาวเสาร์ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เราก็แค่ต้องหลีกเลี่ยงดาวเสาร์ที่เป็นด้านร้ายของมันด้วยเพราะไม่งั้นเราก็จะติดกับดักนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ ที่แบบ ชีวิตมันไม่ค่อยดีอ่ะชีวิตของคนมังกรทำไมชีวิตที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันออกฤทธิ์ตั้งแต่เกิดเลยครับตั้งแต่เกิดยันตายอ่ะดาวเสาร์เนี่ยมันให้ผลเรามาตลอดคืออะไรครับ คือความยากความลำบากความเหนื่อย ความช้าและยาวนานเสาในทางอินเดียเรียกว่าสนิสนิเนี่ยแปลว่าความเทพแห่งความช้าและยาวนานเรียกว่าสนิเทพนะครับสนิเนี่ยเขาแปลตามตัวเลยคือช้าและยาวนานไอ้ดาวเรียกดาวเสาร์ดาวเสาร์เราไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ คือพอพูดเรื่องดาวคนจะเริ่มงงว่าคนเราไปเกี่ยวกับดาวได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาได้บอกว่าโหราศาสตร์เพอร์เจอร์ใครที่ไม่รู้จักโหราศาสตร์จะบอกว่า คนเรียนเออคนที่ดูโหราศาสตร์หรือดูดวงเนี่ยเป็นคนเพ้อเจ้อหมายถึงว่า ไปดูมันทำไมมันไม่มีอะไรหรอกมันนู่นนี่นั่นอ่ะก็พูดไปนั่นแหละคือคนไม่รู้ไงคนที่ไม่เคยมาสัมผัสแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย นั่นแหละมันก็คือคนประเภทนั้นนะครับ มีเยอะแยะข้างตัวผมเนี่ยมีเยอะไม่ไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้ผมจึงไม่ค่อยอยากจะบอกใครหรอกว่าผมทำงานอะไรเพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับหนึ่งละมัน คือเขาเป็นคนหัวโบราณกันทั้งหลายนะครับญาติญาติสนิทญาติสนิทมิตรสหายผมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนพวกแบบถือธรรมะธรรมโมกันแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกแบบนักวิชาการกันเขาเลยไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่ชอบเรื่องพวกนี้ด้วยแต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะวิชานี้คือเครื่องมือแต่ไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะมางมงายเป็นอวิชชา การงมงายเป็นอวิชชา การงมงายคือความที่เราเสพติดมันมากจนเกินไปคือราหูลุ่มหลงมันเกินไปรักมันมากเกินไป ติดมันมากเกินไป ไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่าพวกคุณไม่ควรติดวิชานี้มากจนเกินไปแบบอะไรเอะอะก็จะเช็คเอะอะก็จะเช็คไม่เอา คือไม่ต้องรักมากเกินไปไม่ต้องอยากรู้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ต้องอยากจะได้มากจนเกินไปด้วยวิชานี้ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกเรื่องไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตของคุณคุณอยากได้คุณต้องลงมือทำครับจำไว้ไม่มีสิ่งใดที่ให้คุณได้ง่ายๆฟรีๆบนโลกใบนี้ไม่มีครับ แม้กระทั่งโหราศาสตร์ก็ให้คุณไม่ได้ โหราศาสตร์แค่เป็นเครื่องมือให้คุณรู้อนาคต อดีตและปัจจุบันให้คุณไปตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมก็คือศีลสมาธิแล้วเกิดปัญญาพอเกิดปัญญาแล้วคุณจะได้มันมาทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการจำไว้ว่าทุกอย่างอยู่ในมือคุณ มนุษย์เราเนี่ยเหมือนพระเจ้าที่สามารถสร้างอะไรก็ได้ หมายความว่าเรามนุษย์เราอะได้สิทธิพิเศษกว่า ทุกสิ่งในสรรพสิ่งบนจักรวาลนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมนุษย์เรามีธาตุทั้งห้า ธาตุทั้งห้าเนี่ยปกติดินมันก็มีแค่ธาตุเดียวน้ำมันก็มีแค่ธาตุเดียวไม้มันก็มีธาตุเดียวลมก็มีธาตุเดียวไฟก็มีธาตุเดียวแต่มนุษย์เรามีธาตุทั้งห้า รวมถึงจีนด้วยนะของจีนคือธาตุไม้ด้วยนะเพราะเราเราเอาครบทุกธาตุก็คือห้าหรือบางคนบอกว่าดินน้ำลมไฟและอากาศธาตุก็เป็นห้าธาตุเหมือนกันเอาเป็นว่าห้าธาตุตัวเนี้ยมันคือ รวมอยู่ในตัวเราทั้งหมดดังนั้นเนี่ยมนุษย์เรามีกลไกพิเศษไม่ใช่แค่มนุษย์นะสัตว์ก็มีห้าธาตุเหมือนกันเพราะว่าสัตว์ก็ไม่ต่างจากเราแต่แค่มันคิดไม่ได้เท่าเรามันไม่มี สมองที่ใหญ่เท่าเราก็แค่นั้นเองก็เลยคิดไม่ได้ก็เอาเป็นว่า สัตว์กับมนุษย์มันคือเขาเรียกว่ามันเป็นประเภทเดียวกันเรียกว่าอยู่ในภูมิภพภูมิเดียวกันในทางพุทธศาสนา แต่มันคือภูมิคนละภูมินะหมายถึงว่าเขาบอกว่าเวลาถือคติคนคนเสียชีวิตไปจะเกิดห้าภูมิเนาะแต่ว่าจะมีภูมิเดรัจฉานด้วยนะแต่ว่าคือมนุษย์เทวดา แล้วก็สัตว์เดรัจฉานแล้วก็เปรตแล้วก็ อสุรกายใต้พิภพนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับ นรกภูมิดังนั้นเนี่ยอยู่ที่การทำความดีของเราเนี่ยมากแค่ไหนก็จะไปสู่ภพภูมิที่ห้า ทางห้านี้แล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหน ก็อยู่ที่จุดสุดท้ายของเรานะครับที่เราทำความดีหรือความชั่วมากแค่ไหน ในทางอียิปต์เขาก็เชื่อกันแบบนี้ว่าเวลาเราตายไปเนี่ยขนาดฟาโรห์ก็ยังต้องต้องมีวิธีนี้เหมือนกันเขาจะบอกว่าเราจะไปเจอประเทศอ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเทพเจ้าลามั้งที่จะเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เทพเจ้าลาเป็นใครไม่รู้จำไม่ได้ที่เป็นคนตัดสินแล้วจะเอาตาชั่งวัดเป็นราศีตุลเนี่ยก็คือคันชั่งมันจะมีสองตุ้มเนาะตุ้มแรกก็จะใช้หัวใจของเราอีกตุ้มหนึ่งจะใช้ขนนกถ้าหัวใจหนักกว่าขนนกเมื่อไหร่โดนจับโยนลงบ่อจระเข้กินนะครับก็เหมือนกับตกนรกนั่นแหละ มันก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยคติคล้ายกันเลยครับทั้งที่มันไม่เหมือนกันเลยนะมันคนละคนละศาสตร์คนละศิลป์คนละแบบเชื่อคนละแบบแต่มีความใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงกันก็คือการทำความดีความชั่วเนี่ยแล้วก็มีการโยนให้สัตว์ กินก็เหมือนกับนรกภูมิที่ตกนรกทองแดงนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับหรือจะได้ขึ้นสวรรค์ ก็คือได้กลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีก็อย่างฟาโรห์เขาจึงทำมัมมี่ไว้เพื่อให้กลับมาไงครับนั่นแหละมันก็คล้ายกันหัวใจเขาจะควักหัวใจออกมาไว้ในเก็บไว้ในดองในไหของเขาอะคือจะมีการแพทย์ของของทิเบตเอ้ยไม่ของอ่าอียิปต์นะครับอะไรแบบนี้ทีนี้ ถ้าเผื่อขนนก หนักกว่าคนนั้นก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยมีคติคล้ายกันเลย ลักษณะนี้เหมือนกันดังนั้นเราพยายามทำความดีให้ไวมากรักษาศีลห้าให้ครบอยู่เสมอแต่ยากนะคนเราอ่ะมักจะ ตายอยู่ข้อหนึ่งประจำอ่ะห้าศีลห้าเนี่ยสมมติจะได้สี่ข้อกันอย่างผมก็ทำได้แค่สี่ทุกทีเลยคือมันก็มีห้าบ้างสี่บ้างอ่ะแล้วแต่เนาะแล้วแต่ปัจจัยแบบสิ่งแวดล้อมเข้ามาอะไรประมาณนี้ ทีนี้ ส่วนมากผมจะไป เสียตรงที่ตบยุงตบมดนี่แหละครับประมาณนั้น ก็คือข้อแรกเนาะแต่ว่าอันอื่นโอเคได้นะครับไม่มีปัญหาเลยมีแค่ข้อเดียวคือ อ่าอาจจะมีผู้ส่อเสียดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ ตบยุงตบมดน่ะประมาณนั้นน่ะนั่นนะครับ สัตว์น้อยแต่สัตว์ใหญ่ไม่เอานะครับ ประมาณนั้นอ่ะต่อไปเรามาดูกันดาวเสาร์ตกเรือนการเงินขออภัยที่นอกเรื่องไปมากแต่เราจำเป็นต้องรู้ถ้าเราอยากจะแก้ดาวเสาร์จริงๆและไม่อยากเกิดเป็นดาวเสาร์อีกเราก็ควรจะทำให้ตัวเองเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมถ้าใครรักดาวเสาร์ก็ทำไปนะครับใครที่เกลียดดาวเสาร์พยายามหนีดาวเสาร์ก็ ก็พยายามทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะได้หนีพ้นดาวเสาร์ให้ได้ในชาติหน้านะครับ และขอให้เกิดเป็นคนก่อนนะแล้วถึงจะสามารถหนีดาวเสาร์ได้นะครับ ต่อไปดาวเสาร์ตกเงินการเงินก็คือจะได้เงินจะมีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมและได้ทรัพย์มาเพิ่มก็ถือว่าดีแล้วก็กระดุมพระไปอยู่ในสาชาก็แปลว่าเราจะต้องเข้าสังคมเพื่อให้ได้เงินมาแต่บางทีคนมันหลอกลวงนะต้องระวังราหูเดือนสาชะเนี่ยมันหลอกลวงแทนที่เราจะได้เงินจากเขาแต่เขากลับมาเอาเงินจากเราไปแทน นะครับเห็นแล้วเนาะคดีดีไอคอนเอ่ยทองแม่ตักเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆใช่แครอทอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นไปเยอะแยะละ ก็ระมัดระวังตัวเองอย่าโลภจนเกินไป เพราะว่าสังคมมันพาเราไปนะครับ มันจะพาเราผิดสังคมเนี่ยรอดแต่เราไม่รอดเพราะเราเป็นดาวเสาร์มันมันตรงเกินไปหนีไม่เป็นไอ้ไอ้เนี่ยมันหนีมันเก่งมันรู้ทางมันก็เลยชวนเราไงไอ้เราไม่รู้ทางไงพอเข้าไปปุ๊บมันก็หนีพอหนีเสร็จเราหนีไม่พ้น ก็โดนอยู่คนเดียวอ่ะนะครับระวัง การงานการงานในเดือนพฤศจิกายนเรื่องแรกที่เราจะพยากรณ์กันก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกมหาจักรในเรือนวินาศ วิ่งเต้นแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันอยู่ต่อ จะอยู่ต่อหรือไม่จบสวยหรือไม่ก็อยู่ที่คุณวิ่งเต้นได้มากแค่ไหนแล้วก็มีความรู้มากแค่ไหนที่จะไป แก้ไขมันคุณต้องใช้ความรู้ตั้งแต่แรกในการทำปุตตะคือการเรียนรู้และปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆเวลาคุณจะลงทุนคุณต้องมีความรู้ก่อนคุณจะทำอะไรใหม่ๆคุณต้องมีความรู้ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่เกิดโชคลาภเพราะมีดาวมฤตยูเล็งกับดาวเกตคือพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอาทิตย์เล็งมฤตยูคือการกวาดล้างให้สิ้นซากก็แปลว่า เขาเรียกอะไรอะ เทหน้าตักก็หมดหน้าตักอะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ย แบ่งหลายๆไม้อย่าลงไม้เดียวอย่าลงตุ้มเดียวเพราะว่าอย่าล่ำซำล่ำซำเมื่อไหร่คุณก็เจ๊งละนาวนะครับคือตำพริกละลายแม่น้ำระมัดระวังนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอได้แล้วค่อยโยนหินถามทางไปเรื่อยจำไว้นะครับคนฉลาดต้องโยนหินถามทางผมชอบใช้วิธีนี้มากที่สุดเพราะมันจะทำให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เจ็บตัวนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตเป็นสิ่ง secret แต่เรามีวิธีที่ลดความเสี่ยงได้คือการโยนหินถามทางนะครับหรือรู้จักถามชาวบ้านชาวเมืองไว้ก่อนดูก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาทำอะไรเราอย่าเพิ่งรีบไปทำเพราะถ้าเรารีบไปทำก็คือ ซวยก่อนคนแรกอะประมาณนั้นเนาะการงานการเงินนะครับการเงินก็บอกแล้วก็คือสังคมแล้วก็จะได้เงินมาก็เขาเขาเรียกว่ามี connection เยอะๆนะครับแต่ก็ระวังโดนหลอกอย่างที่บอกไปเป็นทุกขลาภ การงานการเงินความรักครับความรักของเราเป็นดาวจันทร์ได้ตำแหน่งขุมทรัพย์ก็โอเคกลางๆเข้าเป็นทางบวกนิดๆก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด นะครับไม่เต็มสิบแต่ก็ดีเพราะเกินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ความสัมพันธ์มีดาวอังคารมามากำหนดก็พันธุปัตตานีจะมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับจะมีความเขาเรียกว่าทำสัญญาเกี่ยวเรื่องของซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์ก็ดีทั้งนั้นนะครับมาจากเรือนลาภอาได้นะครับแต่ระวังนิดนึงคือ เอ่อทำอะไรอยู่ในการวางแผนให้ดีให้รอบคอบแล้วกันอย่าทำอะไรโดยชุยๆหรือไม่มีการวางแผน คือผมเข้าใจนะการวางแผนบางคนทำไม่เป็นทำไม่ได้อย่างผมก็เป็นคนวางแผนได้ไม่ละเอียดเพราะถ้าละเอียดเกินไปผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบในการวางแผนสักเท่าไหร่แต่วางทุกทีนะครับวางแผนหมายถึงว่าคิดก่อน นิดๆหน่อยๆก็ยังดีไม่ต้องแบบละเอียดยิบไม่ต้องแต่ต้องวางไว้ก่อนคืออย่างน้อยเราสร้างเจตจำนงว่าเราอยากจะได้อะไรส่วนมากจะแค่นี้แล้วหยุดแล้วก็ไม่ได้สนใจมันไม่ได้เราต้องใส่ใจนิดนึงว่าอย่างน้อย มันจะพอได้มาจากอะไรเราคิดบ้าง เหตุและผล ก่อนที่มันจะมีผลความสำเร็จนั้นน่ะเหตุมันต้องมีก่อนเราก็ต้องหาเหตุสิว่าเหตุมันจะทำยังไงเพื่อให้มันได้ผล ไม่ใช่ว่าอยู่ดีตั้งผลขึ้นมาแล้วก็รออย่างเดียวแล้วก็ทำสเปะสปะมันก็ไม่ได้สิถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย ผลมันจะเกิดย่อมมีเหตุ ปัจจัยเกิดขึ้นก่อนหมายความว่าก่อนที่เราจะได้เงินเราทำงานเราต้องเอาตัวเองไปเรียนรู้เราต้องเรียนจบปริญญาเพื่อให้เรามีความรู้แล้วขึ้นไปสมัครงานแล้วจึงได้เงินถูกปะครับ ถามว่าอปหกจบมาทำได้ไหมก็ทำได้แต่ความรู้มันน้อยอ่ะ คือหมายถึงความประสบการณ์มันจะน้อยอ่ะประสบการณ์นี้เรียกว่าหมายถึงการเรียนรู้มันน้อยแต่ประสบการณ์น่ะเขาอาจจะมีมากกว่าเราก็ได้เพราะว่าเรียนมาน้อยทำงานก่อนถูกป่ะครับแต่คนเรียนเยอะทำงานทีหลังดังนั้นมันก็ประสบการณ์มันคนละแบบนะครับแต่เอาเป็นว่า สะสมความรู้มาน้อยเออพูดง่ายๆมันอาจจะไม่ทันคนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ เขาอ่ะเก่งกว่าเราเป็นกว่าเราประสบการณ์แน่นกว่าเราเพราะว่าเขา เรียนน้อยก็ทำงานไวเนาะก็มีประสบการณ์กว่าเรานะครับอย่างอายุเท่ากันอ่ะเขาทำงานก่อนเราเรายังเรียนอยู่เลยเขาทำงานแล้วอย่างเงี้ยก็คือมีประสบการณ์เนาะอะไรประมาณเนี้ย ก็ต่างกันแต่ว่าเอาเป็นว่าก็ดีอย่างเสียอย่างต้องระมัดระวังนะครับก็พยายามแบบ เอ่อรู้ให้มากเรียนให้มากแล้วก็หาประสบการณ์ให้มากนั่นเองการเรียนรู้ซ้ำๆมีปัญหาแล้วแก้แก้ได้แล้วคือประสบการณ์เนี่ยเนี่ยดีที่สุดเราพยายามมีตรงนี้เอาไว้ เราจะได้แก้ได้ทุกสถานการณ์การงานการเงินความรัก ความรักก็ดี สุขภาพสุขภาพคือ ดาว อาทิตย์ไปตกในลาภะโอเคไม่มีอะไรมากแต่เล็งกับมฤตยูก็คือ ระมัดระวังเหตุไม่คาดฝันก็คือพวกอุบัติเหตุแล้วกันแต่นิดๆหน่อยๆไม่เยอะครับแค่ระวังไว้เพราะมีดาวเกตร่วมยังไงก็รอดแต่มันก็ไม่วายจะต้องเกิดนะนะก็ก็ระมัดระวังอย่าขับรถเร็วอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับสุดท้ายคือโชคลาภครับโชคลาภคือดาวอังคารไปตกเนินปัตตานี มีโชคลาภจากคู่ ได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ก็ถ้าใครจะเล่นหวยเลยเบอร์ ก็เล่นได้แต่นิดๆหน่อยๆเพราะว่ามีเกณฑ์มะเร็งมฤตยูคือความผันผวนการลงทุนมีการผันผวนก็แปลว่ามันจะเฉียดซะส่วนใหญ่ดังนั้นเล่นน้อยๆ ผิดพลาดมาไม่เดือดร้อนแต่ถ้าคุณเล่นเยอะคุณอาจจะ ถูกก็จริงแต่คุณอาจจะถูกน้อยมากจนขาดทุนก็ได้ดังนั้นเนี่ยไม่คุ้มค่าเล่นน้อยถูกน้อยมันก็ ดีไม่ดีอาจจะได้กำไรนิดหน่อยแต่ดีกว่าเล่นเยอะถูกน้อยแต่มันขาดทุนถูกป่ะครับอะไรแบบนี้แล้วก็มีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนั่นเองครับหรือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาก็จะได้ทรัพย์ได้โชคจากตรงนั้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ